มาแล้วมาแล้วจ้า ยางใหม่สายบรรทุกนะคะ XCD มิชลิน 225 75 15 225 75 14 นะคะ แล้วก็มียางใหม่ดีสโตน 716 นะคะ ยางใหม่ XCD นะคะ สายบรรทุกนะคะ สดๆจากเตาทุกวันเลย จะเป็นนี่มียางในด้วยนะ ขอบ 13 ขอบ 14 นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยจ้า716 นะคะ การไฟฟ้ายางตลาดนะคะ สั่งไว้นะคะ นี่ สามารถสั่งสินค้าไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวทางร้าน ก็จะมีมาให้ลูกค้านะคะ ต้องการใช้เบอร์ไหนนะคะ สั่งได้เลย ของจะมาทุกวันพุธนะคะ